วันนั้นหนูกำลังอ่าเช็ดแพ็กเกจอยู่ตู้ซักผ้าอะค่ะแต่ก็พอดีลูกค้าก็ปรากฏก็ล้มลงตรงนั้นเลย ติแล้วก็ไปประคองลูกค้าดูก่อนเพื่อความแน่ใจว่าลูกค้ามีอาการชักหรือเปล่า
ก็ให้เขานอนตะแคงครับ
ใช่เบอร์หนึ่งหกหกเก้าไหมคะโทรจากเซเว่นคลองขนานนะคะพอดีมีลูกค้ามาใช้บริการที่ร้านสาขาค่ะแล้วเกิดอาการเป็นลมชักค่ะ
เพราะฉะนั้นมองว่าในเรื่องของทักษะความรู้ของน้องเกี่ยวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการปฐมพยาบาลลูกค้านะคะก็เป็นอีกหนึ่งส่วนที่สำคัญกับการให้บริการลูกค้าในร้านเช่นกันนะคะ
วิธีการรับมือเมื่อเจอผู้ป่วยเกิดอาการชัก หนึ่ง ประคองผู้ป่วยให้อยู่ในที่ที่ปลอดภัย แล้วจัดให้นอนลงให้อยู่ในท่าตะแคงตัว คลายเสื้อผ้าให้หลวม สอง ไม่เอาของเข้าปากผู้ป่วย สาม ห้ามผูกมัดหรือกดตัวผู้ป่วย สี่ เมื่อผู้ป่วยหายจากอาการชัก ยังไม่ควรให้ทานสิ่งใด เพราะอาจเกิดการสำลักได้ ห้า อาการชักส่วนใหญ่มักจะไม่เกิน ห้า นาที ถ้าหายแล้วให้นำตัวส่งโรงพยาบาลเพื่อหาสาเหตุ